อือหือ อิจฉาคนนี้มากเลย เขาสร้างไกแก่นได้สวยมากอ่ะ ดูสิ ดูเนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่คือไกแก่นที่เขาสร้างเนี่ย โอ้โหเขาใช้ โอ้โห เนี่ยไกแก่น เอ่มสปลาจะ <laughs> เดี๋ยวจะเขาดูไอจิโบ เดี๋ยวนี่ไกแก่นเขาสร้างสวยมาก ดูสิ สวยมาก ผมว่าผมต้องสร้างไกแก่นให้ได้แบบนั้นแล้วแหละ โอเค ไปเจอกันในเกม โอเค ได้เวลาสร้างผมก็ทำมาถึงตรงนี้แล้ว โอเค มาเริ่มกันเลย และในที่สุดผมก็ได้ตัวละครไกแกน นี่ครับ ผมสร้างเหมือนหรือเปล่าครับทุกคน เหมือนของคนนั้นหรือเปล่าครับที่เขาสร้างครับดู เนี่ย มีหางอะไรเหมือนเลยครับ เนี่ย ให้กี่คะแนนดีครับไกแกนครับดูดูสิสิ ความจริงผมสร้างนานมาก แต่ที่ผมสร้างเร็วเนี่ยก็เพราะว่าผม ได้ทำการตัดคลิปนั่นเองครับ ตัดคลิปคือจะทำให้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ตตรงนี้เนี่ย ที่ผมเห็นนะ มันจะมีไอ้เลเซอร์อยู่แล้วผมไม่รู้ว่าเป็นเลเซอร์สีอะไร ผมก็เลยใส่เลเซอร์สีฟ้าไปครับโอเค และนี่ครับคือตัวละครไกแกนครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความโหดกันว่ามันจะโหดขนาดไหน เริ่มจากพี่โตลุย พี่โตเวทไกแกนย่าเอื้อพี่โตตายเอื้อพี่โตตายเอื้อพี่โตตาย พี่โตไม่รอดครับ ลองสู้กับ ไทรเซราทอปรังสีแกมมาลุย ย่า ไทรเซราทอปรังสีแกมมาว่าไงโอ้โหโจมตีไม่เข้าเลยครับทุกคน แต่ถ้าเหวี่ยงผมว่าไกแกนตาย ถ้าไทรเซราทอปเหวี่ยงทีไกแกนมีตาย เหวี่ยงที่ไทรเซราทอป ไกแกนมีตายครับถ้าไทรเซราทอปเหวี่ยงเอ้าเรียบร้อยครับชนะโอ้นี่ครับ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไอช่องวิทยาสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้มาบายบายครับผม นี่ผมตั้งใจสร้างให้เหมือนจริงที่สุดแล้วนะครับ